ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะที่เป็นตำนานของเมืองไทย และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Isuzu D-Max กลับมาอีกครั้งด้วยโฉมใหม่ที่พัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง และภาพลักษณ์ที่หรูหรามากยิ่งขึ้น รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะสำหรับขนของอีกต่อไป แต่กลายเป็นพาหนะสำหรับชีวิตประจำวันของคนยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งสมรรถนะความปลอดภัยและดีไซน์ที่น่าหลงใหล เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มากับดีไซน์ที่ดุดันขึ้นโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เสริมความแข็งแรงให้กับด้านหน้า ไฟหน้าแบบบีเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว L ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับรถ และยังให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นในเวลากลางคืน ด้านล่างของกันชนถูกออกแบบให้ล้ำสมัยมากขึ้น พร้อมไฟตัดหมอกเลดช่วยในการขับขี่ในสภาพอากาศที่ยากลำบาก ด้านข้างตัวรถมีการปรับเส้นสายให้โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่รับกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วเพิ่มความแกร่งและความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน มือจับประตูและกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถในรุ่นสูงสุด เพิ่มความลงตัวให้กับดีไซน์โดยรวม เส้นสายด้านหลังยังคงเอกลักษณ์ของ D-Max ไว้แต่เพิ่มรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า เราจะพบว่าการออกแบบภายในห้องโดยสารนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพอย่างชัดเจน วัสดุภายในมีความพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใช้วัสดุแบบ soft touch บริเวณแผงคอนโซลและประตูพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบความปลอดภัยต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบเสียงคุณภาพจาก Dynamic Surround Sound ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทางเหมาะกับการเดินทางระยะไกล เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้กระชับและรองรับสรีระมากยิ่งขึ้น รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางฝั่งคนขับพร้อมระบบทำความเย็นและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร ด้านหลังยังมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมให้ใช้งานได้หลากหลายเหมาะกับการเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานและครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงให้ทางเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สอง ขนาด คือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร Blue Power Gen สอง และ สามจุดศูนย์ ลิตร วี จี เอส Turbo โดยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขณะที่เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่มีการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและตอบสนองดีขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี โดยรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เช่นโหมดลุยโคลนโหมดหินลื่น หรือโหมดขึ้นเขาตัวช่วงล่างปรับเซตใหม่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น โดยไม่เสียความสามารถในการบรรทุกหรือวิ่งทางลุย มีระบบความปลอดภัยครบถ้วนเช่นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลนทำให้ D-Max กลายเป็นกระบะที่ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล สำหรับราคาค่าตัวของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ในไทยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่ราคาประมาณ หกแสนสองหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดในตัว Highlander หรือ V-Cross ที่ราคาทะลุ